สวัสดีครับวันนี้เอาบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับผม
บรรยากาศตอนเช้าครับ
บรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นนะครับผม นี่ครับบรรยากาศสวยๆครับ
ตะเวนกำลังสิขึ้นครับ ตอนเช้า
เห็นไหมครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผม เห็นบ่แดงๆครับพี่น้อง สวยงามครับผม ใกล้แจ้งครับผม นี่ครับบรรยากาศธรรมชาติ กลางทุ่งนาข้าวเขียวขจีครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม ตอนนี้ใกล้สิแจ้งครับผมโน่นบรรยากาศ สลัวสลัวครับผม บรรยากาศฝนรินจักหน่อยพี่น้อง
บรรยากาศตอนเช้าครับ
นี่ใกล้แจ้งแล้วแจ้งอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมสิถ่ายอัน บรรยากาศทุ่งนา ข้าวเขียวๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม อันนี้ใกล้แจ้งครับผม นี่ตะเวนกำลังสิโผล่ขึ้นพี่น้อง นี่เลยครับพี่น้องได้ผมสิถ่ายบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม ไปชมกันเลยครับ โอ้ได้บรรยากาศพี่น้องนั่งจิบกาแฟ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม สวยๆเลยครับพี่น้อง ล้อมรอบด้วยภูเขาครับผม ไปกางเต็นท์ นอนเบิ่งธรรมชาติโอ้สุดยอดพี่น้องเลย ทุ่งนาเขียวขจีครับ สัมผัสยากครับคนในเมืองกรุง ต้องไปพักผ่อนครับผม ไปพักผ่อนชมบรรยากาศธรรมชาติ โอ้สวยงามพี่น้อง ผู้ใดว่างๆก็ลองไปเที่ยวเบิ่งนะครับเด้อ เสียงลมก็แห้งโพดครับ บรรยากาศตอนเช้า ไปพักผ่อนจักอาทิตย์หนึ่งนี่โอ้คือสิ มีแฮงนะครับพี่น้องเนาะ ไปพักผ่อนเต็มที่ครับผมทุกคนครับ สวยๆ ไปกางเต็นท์ไปกันหลายๆคนครับผมโอ้ยสนุกสนาน เอาละครับมาช่วงท้ายคลิปแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม